สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกมนะฮะเราจะมาบ่นๆให้ฟังนะฮะว่าคอมผมเนี่ย มันพังนะครับมันพังผมก็เลยแบบงัดแงะออกมาทำความสะอาดนะฮะได้พัดลมพัดลมออกมาเต็มเลยนะครับแล้วก็อ่าซิลิโคนอันเก่าผมหมดนะครับผมก็เลยออกไปซื้อเจ้านี่ฮะ ซิลิโคนนะครับหลอดละยี่สิบบาทนะครับอ่าไม่โฟกัสอีกโฟกัสสิ ไม่โฟกัสโอเคช่างมันนะครับซิลิโคนหลอดละยี่สิบบาทนะฮะ ปรากฏว่าผมไปซื้อที่ร้านอมรที่เชียงใหม่นะครับคอมพิวเตอร์เซ็นเตอร์นะฮะไปแล้วก็เดินเดินลงเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ได้มามันไม่ใช่แค่ได้ไอซิลิโคนโง่ๆนี่มาฮะ มันไปเจออย่างอื่นนะสิ่งที่ผมได้มาก็คือไอ้นี่ฮะ ติง <laughs> gaming mouse ฮะ gaming mouse แล้วก็หูฟัง gaming gear ใหม่นะฮะ แล้วก็ถือโอกาสซื้อจอยมาด้วยเนาะเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมาด้วยนะครับก็ ออกไปซื้อซิลิโคนอะไรยี่สิบบาทแล้วไปได้อะไรมาเนี่ยโห นัมโวนะครับเมาส์ พี ซี Gaming ก็แบบสามารถปรับความเร็วของเมาส์ได้เนาะแล้วก็มีทรงมีแสงอะไรเงี้ย อ่าก็ไม่ได้มาไม่ได้มา unbox ให้ดูนะฮะ มา เป็นคลิปตั้งชื่อคลิปซีรีส์นี้ว่าวันจันทร์สุดหรรษาแล้วกันนะฮะวันจันทร์สุดหรรษา เนี่ยนี่ก็เป็นหูฟังซึ่ง อ่าอย่างที่ทราบนะว่าคลิปผมจะมีปัญหาเรื่องไมค์ช็อตนะครับ อืม นะมีแต่ภาษาจีนเจดเด้ ครับ ก็มีปัญหาเรื่องไมค์ช็อตนะฮะก็เลยไปหาลองหาหูฟังใหม่ดูที่มันมี มีไมค์มาให้ด้วยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมีไมค์มาให้ด้วยนะครับก็เลยเออซื้อสักหน่อยแล้วกันนะฮะราคาก็ ก็แบบทำให้ผมต้องกินมาม่าไปอีกหลายวันเลยนะฮะ นั่นแหละก็ไม่มีอะไร ไม่ได้มา unbox ให้ดูด้วยมาบ่นนะฮะวันจันทร์สุดหรรษาแค่นี้แหละ นะครับนี่คือห้องของชายโฉดนะครับ ห้องของชายโฉดนี่คือของรับปริญญานะฮะอันนั้นก็ปริญญาปริญญาโง่ๆที่เรียนกว่าจะจบมาได้นะครับ นี่ก็กองผ้ากองหนังสือโอเคอย่าไปดูอย่าไปดูครับไอไอไอ นะครับก็จะมาบ่นๆให้ฟังแค่นี้เลยเนาะ ว่าไปซื้อซิลิโคนอะไรยี่สิบบาทแล้วก็ ไปได้หูฟังกับเมาส์แล้วก็อันนี้มา อะไรล่ะจอยมาด้วยนะฮะโอเคครับก็ นะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะฮะประหยัดเงินในส่วนอื่นเพื่อมามีความสุขกับในส่วนนี้นะครับก็ถือเป็นความสุขของเราเนาะก็แล้วแต่คนนะฮะบางคนก็เอาเงินไปใช้สำหรับการเที่ยวบางคนก็เอาเงินไปใช้สำหรับการกินนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเอาเงินมาใช้กับเกมอืม ไม่ซื้อเกมก็ต้องซื้ออุปกรณ์เล่นเกมโอเค แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับเล่นเกมไม่สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะฮะใช้ชีวิตให้มีความสุขสำคัญที่สุดโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับมาบ่นๆให้ฟังแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ